สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผมวรวุฒิสมศักดิ์ครับและรายการ SAH Channel ครับในรายการ SAH Channel ครั้งนี้ครับเรามีความยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่จะแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกับอาจารย์ใหม่ของเราครับในปีนี้มีอาจารย์ใหม่ของเราเข้ามาหลายท่านครับทั้งสาขาวิชาเทคนิคการแพทย์และสาขาวิชากายภาพบำบัดครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะให้ทุกท่านได้พบกับอาจารย์ใหม่ของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นความโดดเด่นในเรื่องของวิชาการความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานวิจัยและคติประจำใจที่อาจารย์ทุกท่านได้ยึดถือและใช้ปฏิบัติกันมาและเดี๋ยวเราตามมาพบกับอาจารย์ใหม่ของเราสักครู่เดียวครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ปณิชาพลพนาธรรมนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าอาจารย์ลี่ก็ได้ค่ะ อาจารย์จบการศึกษานะคะ จากคณะกายภาพบำบัดค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ทั้งในระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโทเลยค่ะ ก็ตอนนี้อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำนะคะ อยู่แขนงกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ สาขาวิชากายภาพบำบัดค่ะ สำนักสหเวชศาสตร์ค่ะ งานวิจัยที่อาจารย์สนใจนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการกายภาพบำบัดในผู้ป่วยเบาหวานในผู้สูงอายุนะคะ อีกทั้งยังสนใจในเรื่องของผู้ที่มีปลายประสาทเสื่อมด้วยค่ะ คติประจำใจของอาจารย์นะคะ ก็คือการที่ทำทุกวันให้ดีที่สุดในแบบที่เป็นตัวของเราเองค่ะ ในแบบที่เรามีความสุขแล้วเราจะทำมันได้ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ดรยานิสารัตนพันธ์นะคะ เรียกง่ายๆว่าอาจารย์เป๊ปซี่ก็ได้ค่ะ อาจารย์จบการศึกษานะคะจากระดับปริญญาตรีค่ะ จากสาขาวิชาเทคนิคการแพทย์สำนักวิชาสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ปริญญาโทและปริญญาเอกจากสาขาพยาธิวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นอาจารย์อยู่สาขาเวชศาสตร์การบริการโลหิตค่ะ สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ งานวิจัยที่สนใจนะคะจะเป็นทางด้าน molecular genetics ค่ะ หรือว่าพันธุศาสตร์ระดับโมเลกุลนะคะ จะมุ่งเน้นไปที่การศึกษาในโรคมะเร็งรังไข่ค่ะ เพื่อพัฒนาการตรวจคัดกรองนะคะ แล้วก็การรักษาเฉพาะบุคคลค่ะสำหรับคติประจำใจนะคะ ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ดรกันตพิษกองพลนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์อีทีนะครับ จบการศึกษานะครับจากคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับทั้งชั้นตรีโทและเอกเลยครับ ปัจจุบันนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำแขนงวิชาเวชศาสตร์การบริการโลหิตนะครับ สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ สำหรับงานวิจัยที่อาจารย์สนใจนะครับ อาจารย์สนใจในการศึกษากลไกการป้องกันการเกิดโรคนะครับของโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยมุ่งเน้นไปที่การศึกษาทางหลอดเลือดเป็นหลักนะครับสำหรับคติประจำใจของอาจารย์คือจงบรรจงครับ เพราะอาจารย์เชื่อว่าเวลาที่เราบรรจงทำอะไรกับสักอย่างเนี่ยนะครับ ผลออกมามันจะดีเสมอครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ดรชุติพงศ์สุพนนท์หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์ฝุ่นก็ได้นะครับ อาจารย์จบการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขากีฏวิทยา จากคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ปัจจุบันอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำแขนงวิชาจุลทรรศนศาสตร์คลินิกและปรสิตวิทยา สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ งานวิจัยที่อาจารย์สนใจนะครับ เป็นงานทางด้านกีฏวิทยาทางการแพทย์ โดยมุ่งเน้นไปที่ การพฤติกรรมการตอบสนองของยุงพาหะต่อสารไล่แมลงครับ คติประจำใจของอาจารย์ก็คือ What man is a man who does not make the world better ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรศิริจันทร์สันตจิตนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเดียค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาเอกจากคณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำแขนงวิชาวิทยาศาสตร์การบริการโลหิต สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ งานวิจัยที่สนใจก็คือ Molecular Microbiology เกี่ยวกับ Protein Engineering โดยเทคนิค Phage Display Molecular Docking และ Epidemiology ของเชื้อดื้อยาในกลุ่ม Nosocomial Agent และ Foodborne Pathogen ค่ะ คติประจำใจก็คือ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรอัชราภูมินะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์แอมนะคะ อาจารย์จบการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำแขนงวิชาเคมีคลินิก สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ งานวิจัยที่สนใจนะคะ จะเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับโรคติดต่อนำโดยแมลง โรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติใหม่ซ้ำนะคะ คติประจำใจของอาจารย์นะคะ ปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะ